สวัสดีครับ เพื่อนๆไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมพูดเลยนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับตลาดแต่ว่าไม่ได้ ซีเรียสเนื่องจากว่า ตั้งแต่วันจันทร์นะ เนี่ย TradingView มัน มีปัญหาเนี่ย แม่งเป็นอะไรไม่รู้ คือแล้ว Data มันก็ไม่มานะ อันนี้คือ Data ของวันศุกร์ที่แล้ว จริงๆ ช่วงที่แล้วผมก็ไม่ค่อยได้วิเคราะห์หรอก เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยได้เนี่ยอย่างวันศุกร์เนี่ยผมก็ไม่ได้เทรดเนาะ SET50 เนี่ย แล้วก็ จริงๆ วันพฤหัสก็ไม่ได้เทรด ไม่ได้เทรดเลยนะ ก็ถามว่าเทรดได้ไหม มันก็เทรดได้ แต่ว่ามันไม่ได้เทรด แล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็โฟกัสกับ DAX กับ FTSE ของผมนะช่วงบ่าย ก็เลยด้วยความที่ไม่ได้เทรด แล้วก็ ไม่ได้สนใจมันมาก แล้วก็ประกอบกับมีปัญหาเนี่ยนะ จริงๆก็ เทรดปะวะวันพฤหัส เหมือนจะเทรดนิดนึงมั้ง วันพฤหัสใช่ วันพฤหัสมันจะเทรดนิดนึง วันพุธ ก็เทรดมั้ง เนี่ยรู้สึกมันจะ short แถวๆนี้แหละ คือมันก็ไม่รู้สิ เพราะว่า อย่างอันเนี้ยมันก็ลงมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนที่พูดใช่ไหมวันอังคารเนี่ยว่า น่าจะมี seller แล้วก็ แม้ว่าบาร์มันจะดีอ่ะมัน follow เนี่ย3 4 5 bar bear micro channel ก็เราก็คิดว่ามันอาจจะ sideway up วันพุธมัน sideway up แบบ gap up แล้วก็จบเลย ลงลงลงเนี่ยดูเป็น spike แล้วก็เป็น sell climax มันก็ pull back แล้วก็ลงต่อนะ leg ที่ลงมานี่ก็ breakout นะ มี breakout คือผมก็ไม่คิดว่ามันจะมี breakout แบบ strong มาก ผมก็คิดว่าแถว low ตรงนี้มันน่าจะมี buyer นะครับ สู้หน่อย น่าจะสู้เป็น bear channel อ่ะ ปรากฏแม่งเบรกลงเว้ย เบรกสำเร็จด้วย เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ยลงมานี่เลยเห็นไหมลงที่ low ของ เท่าไหร่อ่ะ 27อ๋อ เนี่ยลงมา low นี้ คือมันลงรวดเดียวเลย มาถึงนี่เลย นะ เพราะว่า แต่มันก็เป็น sell climax พอวันพฤหัสมันก็ ใช่ปะมันก็มีดูเหมือนจะมี strong rebound แต่ก็เป็นแค่ triangle ใน triangle มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะดูน่ากลัวนะ คือ ถ้าจิตแบบ เขาเรียกอะไรอะ ผมก็เหมือนกันนะ ถ้าจิตผมแบบ ผมโฟกัสพอเนี่ย อันเนี้ยมันคือ2บาร์เนี่ยมันบาร์ที่2มันไม่ดี นะมันโมเมนตัมแล้วลงแล้วเนี่ยบาร์3บาร์เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะมองว่ามันจะเป็น lower high มัน lower high จริงเนี่ย แบบ bar bull ที่ buy bar แรกเนี่ย exit จริงๆบาร์ชุดนี้นะมัน short ตรงนี้ได้ แต่ว่าต้อง hold stop ต้องกล้า hold stop มันเยอะ คือผมมันไม่ค่อยอยากจะ short เลยเพราะว่า risk มันเยอะไปสำหรับผม คือบาร์เนี่ยผมก็ไม่ short เพราะว่า อีบาร์เนี่ยมันดีเกินนะมันขึ้นไปปิดเหนือเส้น EMA ผมก็กลัวนี่มันจะเป็นแค่ pull back แล้ว second leg up แล้วมันขึ้นไป กิน stop ผมข้างบน ผมก็อ่ะ รอก็บาร์เนี้ยมันก็confirm ว่าน่าจะลง แต่ว่า คือ risk มันเยอะ คือถ้า short bar นี้ risk อยู่นี่ มันต้อง คือแล้วแต่คนอ่ะนะ คุณรับ risk ได้คุณก็เอาผมรับ risk ไม่ได้ ตรงเนี้ย คือไม่ใช่มองไม่ออกแต่มัน risk มันเยอะเกิน คือผมอ่ะ ผมรู้ว่าออเดอร์เนี่ยจะเข้า ถ้า มันอยู่ที่ผมแหละ คือถ้าผม short ตรงนี้ แล้วเอาง่ายๆ คือแล้วผมเสี่ยง ผมไม่วาง stop ที่ควรจะต้องวางข้างบน ผมวางตรงนี้ ซึ่งมันก็เยอะอยู่ดีเห็นปะ2.6 ซึ่งโอกาสที่มันจะขึ้นไปแดก stop ผมนิดเดียวแล้วลง มันแบบเนี้ยขึ้นไปเป็น sideway สอง leg ขึ้นปุ๊บแล้วลง แล้วมันก็ยังเป็น triangle อยู่ดี มันมีอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็จะเสีย 2.6 point ฟรีๆเพราะจริงๆแล้วมันควรจะวาง stop ไว้ตรงนี้ เนี่ย4 4 4 ประมาณ 4 point จริงๆ ซึ่งมัน 2 เท่า แล้วคือถ้าไอ้ SET50 Index Future เนี่ยมันมีไมโครนะ ไมโครเขาเรียกเหมือน micro SET50 อ่ะ แต่เมืองไทยมันไม่มีไง ผมก็อาจจะลด อาจจะเทรดไมโครแล้วก็ลด position ลงครึ่งหนึ่ง ผมก็จะได้ risk ประมาณ เท่าเดิม คือผมก็ลด position ใช้แล้วก็เทรด ถ้าผิดมันก็เสียเงินเท่าเดิม เงี้ยก็เสี่ยงได้ถ้าเห็นว่ามันดีนะ ซึ่งจริงๆถามว่ามันดีไหมมันก็ 50-50 แหละ เพราะว่าชุดนี้มันก็อาจจะมี second leg up คือพูดง่ายๆมันอาจจะ2 leg pull back ขึ้นไปแล้วค่อยจบอย่างนี้ มันก็ยังขึ้นไปได้แล้วก็ fail แล้วก็ลงขึ้นไป test ไป test ไอ้เส้นไอ้ open of week แล้วก็ลงก็ได้ นี่มันเป็น triangle คือมันทำ lower high lower high แล้วก็ลงเลย ซึ่งเวลาเรา short แบบนี้เราต้อง เสี่ยงวาง stop ตรงนี้ ถามว่าดีไหมไม่ดีหรอก เนาะจริงๆ ถ้า short ตรงนี้เอาชัวร์ๆก็คือต้องวาง stop ไว้นี่ยิ่งหนักเลยใช่ปะนั้นวัน เขาเรียกอะไรอ่ะ ถ้าจะ short จริง ๆ เนี่ย มัน วันไหนว่าวันอ๋อ ใช่ใช่ วันนี้เทรดนี่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ดูน่ากลัว กับ leg ที่สองเนี่ยดูเชี่ยมันอาจจะมี คือมันนังจริงๆนะมันอันตรายอยู่ผม มันสอง leg อะจริงๆผมอาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็น wedge มันอาจจะมีช็อตนึง คือถ้า short ตรงนี้ต้องวาง stop ไว้ที่ bar bar แรกเลย เนาะแต่ว่า มันก็เหมือนเดิม ขนาด กล้า short ตรงนี้ risk แม่งก็เนี่ย4เห็นไหม ไม่ work ไม่ work เราก็เลยต้องรอเนี่ยเสร็จแล้วพอมันลงมาแล้วมัน sideway ตรงนี้อันนี้พอมีบาร์เนี่ยก็เสี่ยง คือมันเป็น tight trading range แหละ การ short ตรงนี้ก็อาจจะปุ๊บ fail แล้วก็ดีดขึ้นก็ได้ แต่ว่าก็ต้องเสี่ยงก็ short ถูกก็ลงลงลง อันนี้ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าหนึ่งเรา short ตรงนี้ปุ๊บ ถ้ามันเบรกลงแบบนี้เราก็วาง stop แค่ตรงนี้ แล้วก็โฮดูว่ามันจะไปได้แค่ไหน อย่างเงี้ยดีตรงนี้นะ ตอนบ่ายของวันพุธ แต่ว่าอีนี่ไม่ดี ผมไม่ได้เทรดเออ ผมเห็น risk แล้วผม ใช่ใช่ผมไม่ได้เทรดวันเนี้ย แล้วผมเริ่มรู้แล้วว่ามันแม่ง มันอาจจะเป็น Final Flag แล้วเดี๋ยวมันต้องมี rebound เร็วๆเนี้ย ผมก็ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันมี rebound ทีหนึ่งละเมื่อวันอะไรวันอังคารที่แล้วใช่ไหม วันอังคารที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะมี rebound อีกที ซึ่งมันก็มีนะ คือเราไม่เห็นในเนี้ย เพราะว่า Trading View มันมีปัญหา ก็ วันอะไรอะวันจันทร์มันลงมาก่อนเนี่ย มันลงมา test low ของวันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยนะ แล้วมัน fail มันก็บู๊ขึ้นไป คือขึ้นไปตรงนี้เลยนะ แถวแถวเนี่ย high นี้ พอดี high ของวันพฤหัสพอดีเลย อันนี้ผมไปดูจากใน Settrade นะ เพราะว่าดูใน Trading View มันมีปัญหาเนี่ย มัน ดูไม่ได้ ก็ขึ้นมาตรงนี้อีกทีมา test Open of Week อีกที แล้วก็ ลงเว้ย เนาะ มันลงมาจนถึงตอนนี้มันก็แกว่งตัว มันลงมาเสร็จ วันนี้มันก็ มันลงแต่เช้าแล้วก็ reverse ขึ้นมาโอ้แม่ง ผมไม่พยายามจะซื้อด้วย limit order แต่มันไม่ได้ แล้วก็ พอมันขึ้นไปที่ high ของบาร์แรกเนี่ย มันเลย high bar แรกผมก็ไม่ซื้อ มันก็ลงอีก คือมันเป็น trading range แหละ ผมก็อันตรายอะซื้อที่ high ผมก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อ อธิบายไม่ถูกเนาะใช่ปะ อธิบายยังไงดีวะ มันไม่เห็นอะ จริงๆผม เออ อธิบายเนี่ยเออไม่รู้ไปดูกันเองแล้วกันนะ คือมันเอาเป็นว่าวันจันทร์มัน fail breakout below ไอ low ของวันพฤหัสแล้วก็มันก็ฟื้นขึ้นมา เป็น bull leg ที่ strong เลยขึ้นมาจนถึงเนี่ยแถวๆนี้ นะแล้วก็ไหลลงนะครับหลังจากนั้นมันก็sideway คือมันเป็น outside day นะวันจันทร์นะมันเป็น outside day ของวัน ศุกร์ แล้วก็วันนี้ก็ดูเหมือนจะทำ IOI คือวันนี้ก็น่าจะเป็น inside day อยู่มั้ง คือยังไม่ได้ break high ของ วันจันทร์ แล้วก็ยังไม่ได้ break low ของ วันจันทร์ลงมา ตอนนี้ยังเป็น inside day อยู่ช่วงกลางวันนี้นะผมดูละ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะมันก็ตลาดมันอยู่ใน trading range นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่ low trading range ละreversal มันจะ stronger นะครับ แต่ว่า bear ยัง control market เนาะเวลามันขึ้นไปเนี่ยแถวแถวใกล้ๆ high ของวัน พุธเนี่ย ใกล้แถวแถวเส้น EMA เนี่ยมันจะเจอ bear คือโดยเฉพาะถ้ามันขึ้นไปด้วย bad signal bar นะ อย่างเช่น อย่างเมื่อวานเนี้ยมันขึ้นไปใช่ป่ะ เอ้ยวันเมื่อเมื่อวานวันจันทร์มันขึ้นไปใช่ป่ะ เพราะว่ามันเป็น bear doji เนี่ย มันเป็น inside bar เป็น triangle มันเบรกขึ้นไปปุ๊บ มันขึ้นไปถึงนี่เลยนะ ขึ้นไปถึง high ของวัน break high ของวันศุกร์ขึ้นไปจนถึง high เนี่ยพอขึ้นไปตรงนี้แม่งก็เจอ seller ใช่ป่ะ เจอ seller เพราะว่า bear มันจะดัก short ที่เหนือ high ของ bar อยู่อ่ะ มันยังเห็นชุดนี้เป็น Spike and Bear Channel แต่ผมรู้ว่าชุดนี้ bear มันไม่ได้ strong มาก เพราะอะไร เพราะว่าผมดู bar เนี่ย bar มันก็ ไม่ได้มีโมเมนตัมอะไรมากนะ ชุดที่มันลง ถึงมันจะเป็น spike ลงมาติดกัน 5 วันเนี่ย แต่มันไม่ได้มี energy อะไร แล้วก็ดันมาสร้างเนี่ย ผมว่า ชุดวันพระอังคารที่แล้วเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มของ bear channel เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มันจริงๆนะถ้ามันจะดีเนี่ยมันต้องเป็นบาร์ใหญ่ปัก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 ลงรวดเดียวมาถึง low ของวันที่26เนี่ย มันจะมีโอกาสเบรก มากกว่านี้ มันจะมีโอกาส break low 26 ลงไป ใช่ป่ะแต่ว่านี่มันดันเสือก rebound ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ แต่มันก็ยังเร็วไปเนาะ ที่จะบอกว่า ชุดนี้มันจะไม่ strong เพราะว่าถ้ามันสร้าง bear channel ตรงนี้ แล้วมันก็เบรกอีกรอบหนึ่งเนี่ยเบรกจากตรงนี้ลงปุ๊บมันก็เป็นไปได้ มันก็จะเบรกทั้ง ไอ้ bear channel ชุดนี้ลงไป แต่ตอนนี้มันเป็น bear channel แล้วแหละ เพราะว่า วันอังคารวันจันทร์ที่ผ่านมามันขึ้นมา มัน overlap ชุดนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันอยู่ใน bear channel ที่เกิดเนี่ยตั้งแต่กี่วันวะ bear channel ที่จริงๆ bear channel เนี่ยมันมา มันเริ่มมาหลายวันแล้ว เราดูใน 5 minute chart ก็จะเห็นนะ เนี่ย bear channel เนี่ยมันเป็น spike ลงมา ตัวเนี้ยมัน high to fail นี่มันเบรกลงมาตรงนี้แล้วแหละเนี่ยเบรกปึ๊บลงมาปึ๊ด เนี่ยมันเริ่มเห็นไหม gap down ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ เป็น sell climax reverse แล้วก็ลงเนี่ยชุดนี้คือ spike bear spike ทะลุไปตัวนี้ลงมา แล้วก็ชุดนี้เป็น rebound สอง leg ของชุดนี้ เสร็จแล้วลงต่อปั๊บเห็นไหมเบรกต่อนี่เวลามันเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เบรกมาที่ low แล้วมันจะมี hesitation เนี่ยแบบเดียวกันเวลามันลงมาที่ low เนี่ย มันจะมี hesitation เหมือนใน daily chart อะตัวเนี้ย มันลงมาที่ low มันจะมี hesitation แบบเดียวกัน มันอยู่ที่ low ของ trading range มันจะมี bull ดักซื้ออยู่นะครับที่ low ของ trading range มันเนี้ยลงมาปั๊บมันแต่มันที่มันซื้อมันก็เป็นได้แค่ rebound เพราะว่ารู้ว่าชุดนี้มันเป็นแค่ คือชุดนี้มัน strong ก็จริงนะ แต่มันโอ้โหชุดนี้มันเป็น breakout อะ ไอเนี้ยมันสอง leg เนี่ยขึ้นมา มันยังมี gap เนี่ย ใช่ป่ะมันขึ้นไปมันคือมันเบรกลงมาแรงอะเพราะฉะนั้นมัน rebound ขึ้นมายังไง มันก็ไม่ถึง low นี้ เนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยยังไม่มียังขึ้นไปปิด gap ตรงนี้ไม่ได้เลย ลงปั๊บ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 ใช่ป่ะ bear control market เนี่ยแล้วก็ bear channel เนี่ยเริ่มจากแถวๆนี้แหละเนี่ยชุดเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย มันเริ่มมาแต่มันจะเป็น bear channel แบบ tight bear channel นะ เนี่ยประมาณนี้นะ เนี่ยประมาณนี้นะ มันจะเป็น bear channel แบบ tight เพราะฉะนั้นในชุดนี้มันก็เลยเป็น rebound ผมเลยรู้ว่าชุดนี้น่าจะเป็น rebound ของชุดนี้ นะแล้วมันก็เป็น rebound จริงมันก็ลงลง แต่ดูเวลามันลงดิโอ้โหนี่มันลง ชุดนี้แม่งก็ดีนะ ผมมานั่งคิดว่าแม่ง ลงมาน่าจะสู้อีกหน่อย คือแม่งสู้แม่งไม่สู้เลยนะ นี่มันขึ้นไปชันๆแบบเนี้ย มันก็ ปกติผมจะกลัวนะ เวลาผม short แบบนี้ tight bull channel แบบนี้ผมคิดว่าผมจะรอให้มันแกว่งตัวทำ lower high อย่างเงี้ยคือปกติมันจะสู้นะ bull อ่ะ นี่แม่งเชี่ยนี่มันไม่สู้เลยเว้ย คือการลงจากอย่างนี้แล้วก็ลงแบบนี้มันเป็น low probability event นะ ผมบอกเลย แต่มันเกิดขึ้นได้ มันเกิดขึ้นได้ ก็ ดูยังไงก็ดูว่ามันลงอย่างเงี้ยมันรวดเดียวเป็น spike อย่างเงี้ย เนี้ยมันก็ โอกาสที่มันจะเป็น lower high มันก็จะเริ่มมี ไอ้จุดนี้ทำไมผมถึง short เพราะตัวนี้มันเป็น spike แล้วมัน sideway เนี่ยผมเลย short เพื่อหวังฟลุก break แม่ง break จริงๆ break low นี้ลงไป นี่ผมก็ยังคิดอยู่นะพอลงมาล่างแม่งเชี่ยต้องมี buyer แน่เลย ปรากฏแม่งไหลไหลไหลลงมาโคตรดีเลย วันวันอะไร วันพุธแม่งดี แต่พฤหัสเนี่ยผมเริ่มไม่ค่อยชอบแล้ว เพราะว่ามันถึงที่ low low 27ผมก็ เนี่ยแต่ผมรู้นะว่ามันลงมาอย่างเงี้ย แล้วมันก็ดูดิมัน gap down แล้วก็ คือเราก็เห็นแหละว่ามันน่าจะ short แต่ว่าอย่างที่บอก risk มันเยอะไป เนี่ยแล้วก็เนี่ยตอนนี้ก็แกว่งอย่างเงี้ยขึ้นไป เพราะฉะนั้นไอ้ชุดที่จะขึ้นไปเนี่ยมันเริ่มอยู่ที่ low trading range น่ะ ไอ้ rebound ตัวนี้มันจะ stronger คือมันจะ strong เหมือนกับชุดนี้แหละเนาะ แล้วก็แกว่งขึ้นมาแล้วเดี๋ยวอาจจะลงอีกทีนึง เพราะว่าไอ้ชุดนี้มันเป็น sell climax แต่จริงๆมันก็ขึ้นมาแล้วนะ วันจันทร์มัน rebound แล้วก็ fail แต่ว่าผมว่ามัน น่าจะยังไม่ลงง่ายๆ ต้องสักพักหนึ่งเดี๋ยวมัน ผมว่ามันน่าจะ break bear trend line เส้นสีม่วงนี่แหละ จริง ผมว่ามันน่าจะเบรกขึ้นไป นะ ก็ไม่เป็นไรเราก็คุยกันนิดหน่อยใครเทรดนะ แต่ผมว่าผมก็ไม่ค่อยให้ เมื่อเช้านี้ผมก็พยายามเทรดอยู่ จะให้ดูดีไหมเนี่ย เออ ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าผมไม่อยากเปิดพอร์ตของผมในที่สาธารณะเดี๋ยวแม่ง ไม่รู้ใครแม่งแอบดูหรือเปล่า ไม่เอาดีกว่านะ ก็เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แหละ คือมัน break low นี้ลงมา แล้วก็ ถ้าตราบใดก็ตามที่ไอ้ data issue นี่ยังไม่ถูกแก้ไขนะผมอาจจะไม่ไลฟ์นะ เพราะว่าวันที่ผมไลฟ์เพื่อให้ทุกคนทราบว่า ผมอาจจะหยุดไลฟ์พักหนึ่งด้วย เพราะว่าปัญหาของ TradingView แม่งไม่รู้เพราะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนาะ อ่ะโอเค ก็โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ